สวัสดียามเย็นค่ะ สุขอยากจะให้ดูละมุด <laughs> เหอละมุด จริงๆเลยมีแล้วอยู่ต้นหนึ่งอยู่หลังบ้าน แต่ต้นนี้เพิ่งเอามาเมื่อเช้า หลังจากที่สุขไปทำบุญใส่บาตรซื้อกับข้าวใส่บาตรแล้วก็ซื้อกับข้าวใส่บาตรเสร็จแล้วก็ต้องกลับบ้านใช่ไหมแต่ไม่กลับค่ะ จะไปเดินซื้อผัก <laughs> ไปเดินซื้อผัก เพราะว่ากินเจตั้งแต่วันที่ 19 ก็จะครบเดือนก็วันที่ 19 ที่จะถึงนี้ แต่ไม่ได้ผักไปได้ละมุดมา <laughs> เนี่ยอ๋อไปได้ละมุดมา ต้นนี้ 2,000 ก็สวยสวยน่ารักดีก็เลยชอบก็ซื้อมา ชอบต้นไม้แต่ดูแลไม่เป็นค่ะ มาแรกๆก็จะสวยสวยแบบนี้ค่ะ อีก 2-3 เดือนก็ <laughs> จะเลิกสวยแล้ว ทุกต้นจะเป็นอย่างเงี้ย เพราะว่าสุกแบบดูแลต้นไม้ไม่ค่อยเป็นนะคะก็รดน้ำนะรดบ่อย แต่เขาก็ไม่สวยเหมือนอย่างที่เราซื้อมาตอนแรกๆค่ะก็ดูต้นนี้จะอยู่ได้นานกี่เดือน <laughs> ซื้อมา 2,000 แม่ค้าบอกเอาไปเลย 1,800 ก็เลยบอกรีบเอาอุ้ยจริงเหรอ แล้วต้นดูสิคะ ฟอร์มเขาใหญ่นะเขาสูงประมาณ 3 เมตร <laughs> ก็เป็นละมุดพันยักษ์สาลี่ยักษ์อย่างเงี้ยค่ะแม่ค้าบอกว่าไม่ต้องดูแลอะไรมากมาย แล้วก็ไม่ต้องใส่ปุ๋ยอะไรมากมายอะไรเงี้ยค่ะ ใส่ปุ๋ยอินทรีย์ก็พอ เพราะเขาไม่เหมือนละมุดทั่วไปที่ต้องดูแลอย่างดีอย่างนี้แบบว่าเขาจะออกดอกทั้งปีเลยเนี่ยค่ะ นี่ก็เริ่มออกดอกแล้วเขาจะออกดอกทั้งปีแล้วก็จะเป็นผลทั้งปีค่ะก็จะได้เก็บกินทั้งปี <laughs> อันนั้นคนอื่นดูแล แต่ถ้าเป็นสุข <laughs> ไม่รู้ จะสวยอย่างนี้ไปอีกกี่เดือนค่ะ Wow, this morning I go to wake up very morning. Actually, I cannot wake up morning already long, long, long time because I old. <laughs> But this morning I wake up very morning and go to buy the food and give to the monk. And after that, I go to see this tree. So <laughs> then I asked, how much did he say 2,000 baht. And I say, oh, okay, give me pie down. And she say 1,800. And I say, wow, okay. <laughs> Okay, you send me. Yeah.
ลูกน่ารักอ่ะ ปกติสุขก็ไม่ชอบทานผลไม้ที่อย่างนี้หรอก แต่ว่าสุขชอบตั้งไว้สวยๆ อยู่หลังบ้านก็มีต้นหนึ่ง แต่อันนั้นเป็นพันธุ์กระสวยมาเล ปีทั้งปีไม่ออกดอกเลย <laughs> ตอนซื้อมาแล้วออกดอก แต่พอมาอยู่กับเราไม่ออกดอกเลย อ้าว โอเค Have a good evening. สวัสดียามเย็นจ้า